สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทดสอบกำลังอัดของคอนกรีตนะครับ ซึ่งการทดสอบนี้เป็นหัวใจหลักในการตรวจสอบคุณภาพของคอนกรีตที่ใช้ในงานก่อสร้างต่างๆครับ เราจะทดสอบคุณภาพมีด้วยการสองวิธีการนะครับ วิธีการที่หนึ่งคือการทดสอบทรงกระบอกครับ วิธีการที่สองทรงลูกบาศก์ครับ ทางเราจะมีการทดสอบตามมาตรฐานดังนี้ ทรงกระบอก เราจะใช้ตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สามสิบเก้า โดยขนาดของก้อนตัวอย่างเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด สิบห้าเซนติเมตร และความสูง สามสิบเซนติเมตรทำการชั่งน้ำหนักก้อนตัวอย่างพร้อมบันทึกผล นำก้อนตัวอย่างเข้าเครื่องทดสอบ โดยให้ก้อนตัวอย่างอยู่กึ่งกลางระหว่างแท่นทดสอบ และพื้นผิวของก้อนทดสอบนั้นจะต้องเรียบและด้านระนาบเพื่อป้องกันค่าทดสอบคลาดเคลื่อน เริ่มทำการทดสอบ โดยกดจนกว่าก้อนทดสอบจะวิบัติพร้อมบันทึกผลค่าทดสอบที่ได้จากเครื่องทดสอบ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วเราจะปิดเครื่องและอ่านค่าที่ได้ ส่วนของทรงลูกบาศก์เราจะใช้ตามมาตรฐาน บี เอช หนึ่งแปดแปดหนึ่ง โดยมีวิธีการทดสอบดังนี้ครับ การทดสอบนั้นจะคล้ายกับการทดสอบทรงกระบอก แต่ขนาดของก้อนตัวอย่างจะมีขนาดอยู่ที่ สิบห้า เซนคูณสิบห้า เซนคูณสิบห้า เซนติเมตรครับ นำก้อนตัวอย่างขึ้นชั่งน้ำหนักพร้อมจดบันทึกค่า นำก้อนตัวอย่างเข้าเครื่องทดสอบ โดยผิวตัวอย่างต้องมีความเรียบ ไม่ขรุขระ การวางก้อนตัวอย่างนั้นต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างแท่นเครื่องทดสอบ เริ่มทำการทดสอบ เมื่อตัวอย่างวิบัติไปแล้ว เราทำการหยุดเครื่อง ส่วนค่าทดสอบที่ได้นั้นจะมีหน่วยเป็น เค เอส ซี หรือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งในที่นี้จะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง กิโลนิวตัน หรือ หนึ่งพันเก้า เค เอส ซี การทดสอบกำลังอัดของคอนกรีตนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคุณภาพของคอนกรีตนะครับ ซึ่งเป็นการตรวจสอบว่ากำลังอัดของคอนกรีตนั้นเป็นไปตามที่ออกแบบหรือไม่อย่างไร ดังนั้นวิธีการทดสอบนี้จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าโครงสร้างนั้นแข็งแรงทนทาน และสอดคล้องกับมาตรฐานที่ออกแบบไว้แน่นอนครับ